สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดยืนใบเขียวครับเป็นข้อมูลเด่นบนของอาจารย์ เลขเด่นจะมีอยู่ 3 ตัวอาจารย์บอกว่ามา 1 ตัวทุกท่าน เลขเด่นของอาจารย์ได้ 012 นะครับ 012 ตามนี้ครับแนวทางของแอดยืนบุญเลิศ ขออภัยเสียงด้วยนะครับทุกท่านเสียงอาจจะก้องๆสักนิดนึงนะครับ ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ตู่นักคำนวณอาจารย์บอกว่าวิ่งรูดบนล่าง 5 ทุกท่าน วิ่งรูดบนล่าง 5 เลขชุด 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น มี 52 53 58 แล้วก็ 59 ครับ 52 53 58 59 วันที่อยู่ด้านบนแอดตู่นักคำนวณทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนของแอดสตางค์ ที่มีรูปภาพผู้หญิง ผมลงให้งวดแรกก็คืองวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้า1นะครับทุกท่านหวยออก196งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับ 16/6/65 เลขเด่นบนของอาจารย์ได้ 4761 ทุกท่าน 4761 จัดไปครับ FC ของแอสตาง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ถัดมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดเณรแก้ว มาตัวจ้า100,000% สองงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าอยู่นะครับแต่ว่า เข้าข้อมูลบนทั้งสองงวดเลยครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า1กับ9ข้อมูลล่างหลุดครับ ถัดไปอีกของอาจารย์ก็เข้า0นะครับ0ขึ้นบนแล้วก็ ประมาณนี้เนาะ0ขึ้นบนนะครับส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์ก็หลุดเช่นกัน2งวดหลังสุดประมาณนี้งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับ 16/6 เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับทุกท่าน ใครชอบดูสถิติก็ แคปหน้าจอใบนี้ไปครับ ใบเต็มของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ครับ อาจารย์บอกว่าบนเด่น6ทุกท่าน บนเด่น6ตัวรองก็7กับ9ล่างเด่น8ครับตัวรอง5กับ3จัดไปครับ FC ของแอดเณรแก้วให้ด้วยใจว่าไปตามสูตรจ้า แนวทางของอาจารย์ครับวันที่อยู่ด้านบนทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์คม อาจารย์บอกว่าเป็นแนวทาง10บนทุกท่าน ตรงนี้ เลขเด่นของอาจารย์ จะมีอยู่ทั้งหมดขออภัยครับ10หน่วยนะครับทุกท่านใบนี้หน่วยนะครับแถวนี้หน่วย หลัก10ของอาจารย์ครับมี2 5 6 7หลักหน่วยของอาจารย์ได้3 4 5 6ทุกท่าน จับเข้าคู่กันดูเนาะงวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับอันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาครับ แนวทางของอาจารย์คม10บนแล้วก็หน่วยบนครับ ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ชวโรจน์ครับ10หน่วยบน อาจารย์จะมีเลขเด่นมาให้3ตัวทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์อยู่บรรทัดล่างสุด เลขเด่นของอาจารย์ได้4 5 6ทุกท่าน4 5 6แนวทางของอาจารย์ชวโรจน์ครับ ตัวไหนจะมาวินนำไปเก็งกันดูเนาะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับ ด้านบน เขียนคำว่าม้ามืดนะครับท่านอาจารย์จะมีเลขในตาราง มาให้ทั้งหมด4ตัวครับดูแล้วจะเป็นข้อมูล2ตัวบน สถิติเข้ามาเพียบเลยผมยังไม่เคยลงให้นะครับคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี6กับ9นะครับทุกท่าน6กับ9งวดใหม่ของอาจารย์จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับเลขในตาราง ของอาจารย์ครับด้านบน46ข้างล่าง20อาจารย์จับเข้าคู่มาให้ก็มี46 42 40 20 62แล้วก็60ทุกท่าน จัดไปครับแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ มามืดทุกท่านมามืด ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์ทวันรัตน์ครับเป็นข้อมูล10หน่วยล่างทุกท่าน สถิติ2งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับงวดที่ออก06ของอาจารย์ก็เข้า0ถัดมาของอาจารย์ก็เข้า0นะครับหวยออก02งวดล่าสุด งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านบนครับ 16/6 10หน่วยล่างของอาจารย์ได้3470ทุกท่าน3470 ใบเต็มครับ อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ก็เป็นข้อมูล10ล่างแล้วก็หน่วยล่าง งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็เข้าตรงตามตำแหน่งครับหลัก10ของอาจารย์ได้0หลักหน่วยของอาจารย์ได้2งวดใหม่อยู่ด้านบนทุกท่าน10ล่างของอาจารย์ก็มี3 4 0 1 2 5 7 9นะครับ ดับ10ล่างก็6กับ8หน่วยล่างของอาจารย์ก็อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่าน แคปหน้าจอไล่เรียงกันดูได้ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ10ล่าง หน่วยล่างทุกท่านหน่วยล่างหน่วยล่าง ตัวดับก็คือ5กับ9นะครับ ถัดมาครับสรุป2ตัวล่างของอาจารย์ มีมาให้ทั้งหมด6ชุดครับ06 08 36 46 48แล้วก็93ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์คมนะครับงบน้อยเล่นชุดนี้ แถวบนครับ ชุด3ตัวก็มี4 6 5 2ตัวก็6 5กับ4 5ตรงกลาง4 7 5 2ตัวก็7 5 7 4ข้างล่างครับ4 2 5 2ตัวก็2 5กับ2 4อาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลบนล่างทุกท่าน จัดไปครับงบน้อยเล่นชุดนี้ อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ก็เป็นข้อมูลชุดปลดหนี้ทุกท่านอาจารย์บอกว่าวิ่งบน5รอง7นะครับ ตรงนี้ ชุด3ตัวของอาจารย์ก็2 7 5 2 6 5 2 7 6 7 6 5ทุกท่าน2 7 6แล้วก็7 6 5ตัด2ตัวอยู่ตรงนี้ครับ ด้านล่างอาจารย์บอกว่าการกลับหัวนะครับทุกท่าน3ชุดตรงนี้2 9 5 7 9 5แล้วก็2 9 6นำไปเก็งกันดูเนาะแนวทางของอาจารย์คม ต่อมาครับชุดล่างแนวทางของหนุ่มนาฟ้าประทาน อาจารย์มีแนวทางไว้ทั้งหมด10ชุดครับ ไปกลับนะครับทุกท่าน ก็มี1661 2662 38 83 5665แล้วก็5995ครับ ชุดล่างของหนุ่มนา ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดนาฟาดชุดเดียวล่างทุกท่าน แอดนาฟาด ขออภัยครับแอดนาฟาดชุดเดียว83กับ38ทุกท่าน83กับ38วันที่อยู่ด้านล่างครับแอดนาอยู่ตรงนี้ จัดไปทุกท่าน FC แอดนา ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของนางฟ้าน้อยทุกท่านนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดนะครับเป็นข้อมูลล่าง หลุดขึ้นไปบนทุกท่านของอาจารย์มี69ตรงนี้ งวดที่ผ่านมาก็จะประมาณนี้เนาะงวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มทุกท่าน ใบเต็มของอาจารย์ขอขยายส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ อาจารย์บอกว่าวิ่งลูด6กับ2เลขชุดตรงนี้ก็มี52 92แล้วก็32นะครับ ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลเน้นๆหนักๆทุกท่าน62กับ82เบิ้ลก็22กับ66จัดไปครับแนวทางนี้แบ่งปันฟรีนะคะ นางฟ้าน้อยครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของสน.โพธิ์ดำทุกท่านใบนี้เป็นข้อมูล2ตัวล่างนะครับ สรุปผลการวิเคราะห์จาก2สูตรนะครับรวมทั้งหมด9ชุด ไล่เรียงกันดูได้ครับ2ตัวล่าง ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง2ตัวบนทุกท่านรวมทั้งหมด12ชุด ใบนี้ก็เป็นแนวทาง3ตัวบนนะครับไม่ทันคุณผู้ชมก็หยุดวิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอเนาะ ชุด3ตัว10ชุดครับ ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางโครงสร้าง2ตัวบนล่างจัดไปทุกท่านใครถามหาแนวทางของอาจารย์ อาจารย์ก็เมตตาให้มาแล้วเนาะ วันที่ชัดเจนนะครับอยู่ด้านล่างสุด ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของคนไทยบ้านทุกท่าน ชุด3ตัวก็7 9 5 5 2 9 2ตัวก็มี9 5 2 9 7 9 5 3แล้วก็57ครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ